พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชทรัพย์สร้างศูนย์พักพิงที่อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีลักษณะภูมิประเทศติดทะเลและภูเขา ซึ่งมักประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติที่สร้างความสูญเสียจำนวนมากอยู่บ่อยครั้ง เช่น พายุ น้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ยี่สิบ ล้านบาท ให้สร้างศูนย์พักพิงที่ตำบลพงประสาท อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อเป็นศูนย์อพยพสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลเข้าท่วม หรือภัยพิบัติต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับความปลอดภัย